สวัสดีครับ มาในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมา สอนให้เห็นความสำคัญนะครับของตัว มิเตอร์ตัวนี้นะครับ มิลลิแอมมิเตอร์นะครับ เพื่อเอาไปใช้กับตัว เครื่อง LASER ของเรานะครับ เพื่อเอาไว้วัด แรงดันนะครับที่เราส่งไปจาก power supply นะครับ อันเนี้ย ส่งขึ้นไปที่หลอดนะครับ เครื่อง LASER ถ้าเป็นตัว เครื่องระบบ M2 นะครับเขาก็จะปรับ นะครับ current regulator ครับตรงนี้นะครับก็คือ ส่งกำลังนะครับ จาก power supply นะครับเข้าไป ที่ตัวหลอด LASER นะครับ มันก็จะมีปรับไฟนะครับแรงเบา แล้วแต่ว่า งานนะครับที่เราจะต้องตัดนะครับหรือว่าเราจะแกะสลักใช่ไหมครับ ทีนี้เครื่องของแต่ละคนนะครับถ้าเป็นระบบ Ruda เขาก็จะปรับไฟใน ตัวบอร์ดนะครับตัวโปรแกรมนะครับตัวนี้เราก็ปรับ ในตัว regulator ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ตัวที่เราปรับเนี่ย ไฟ 30 20 40 ที่เราเรียกกันนะครับว่า มันส่งกำลังนะครับไปที่หลอดนะครับเท่าไหร่นะครับ แต่ละเครื่องมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าแต่ละเครื่อง ตั้งสมมุติว่าเครื่องนี้ตั้งไฟที่ 35 นะครับ ในตัวบอร์ดตัวเนี้ย regulator ตัวเนี้ย อีกเครื่องหนึ่งก็ตั้ง 35 นะครับแต่แรงดันออกไปไม่เท่ากันนะครับแต่ละเครื่องนะครับผม ทีนี้เราพอเรามาต่อไอ้ตัวมิลลิแอมมิเตอร์ตัวนี้ฮะมันช่วยให้เรารู้นะครับว่า กำลัง ที่เรา ปรับ regulator เข้ามานะครับมันเท่าไหร่นะครับ ไอตัวมิลลิแอมมิเตอร์ตัวนี้นะครับมีตั้งแต่ 50 20 30 มิลลิแอมนะครับที่เราเอามาใช้ได้ก็มี ตั้งแต่ 20 ถึง 50 นะครับ แต่ถ้าเครื่อง 50 วัตต์ทั่วไปหรือว่าเครื่อง 40 วัตต์ถึง 50 วัตต์ผมก็ใช้ประมาณ 30 นะครับ 30แต่รูปที่ผมเอามาทำเนี่ยเป็นตัว 20 20 ก็ใช้ได้นะครับผม วิธีการต่อนะครับ สมมติว่าเราเปิดตัว ฝาหลังครอบนะครับที่ครอบตัวหลอด LASER นะครับ เราจะเห็นสายไฮโวลต์เป็นสีแดงครับออกมาจากตัว power supply นะครับ แล้วก็จะมีสายนะครับที่ว่าอีกเส้นหนึ่งนะครับที่เขาวิ่งมานะครับมาจ้ำกับตรง ปลายที่แสงออกนะครับ ด้านที่มีแสงออกมานะครับอันนี้จะเป็นขั้วลบนะครับมันจะเป็นสายเส้นเล็กๆนะครับเล็กกว่าไอตัว สายสีแดงนะครับสายสีแดงนี่เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ให้เราตัดนะครับสายนะครับ สายสีดำนะครับ ที่เข้าไปที่ตัว เป็นขั้วลบนะครับ ไปที่ปลายหลอดเนี่ย ให้เราตัดออกไปเลยนะครับ แล้วเราก็ต่อตรงนี้ผ่านตรงนี้นะครับ ต่อ วิธีการต่อก็คือข้างหลังด้านหลังเนี่ยมันจะมีน็อต2ตัวตรงนี้ครับ แล้วก็ต่อไปเลยครับ พอเราตัดออกมามันก็จะมี2ปลายใช่ไหมครับแล้วก็ต่อไปเลยบางคนถามว่า แล้วจะรู้ได้ไงว่าต่อข้างไหนต่อไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราพอเราเปิดเครื่องเทสดูถ้าเราต่อถูกเข็มจะวิ่งขึ้นครับ แต่ถ้าเราต่อผิดเข็มจะตีลง เราก็ กลับสลับใหม่ครับ ให้เข็มมันตีขึ้น อันนี้นะครับวิธีการต่อ เราจะต่อแล้วก็เราก็เดินสายออกมาเอาอะไรติดไว้ที่ เครื่องได้เลยนะครับ เราจะต่อใช้กันตลอดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยในการทำให้เรารู้ว่าบางทีเครื่องเรายิงไม่ได้เนี่ยมันอาจจะเกิดจากหลอดเริ่มเสื่อม บางครั้งหลอดไม่เสื่อม power มันเสื่อมอะไรเงี้ยครับ มันเสื่อมสภาพ หรือว่า power มันเสียแสงไม่ออก แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรนะครับพอเราต่อตรงเนี้ยเราจะรู้ทันทีเลยนะครับ สมมุติว่าในกรณีที่ หลอดเริ่มเสื่อมนะครับ power ยังใช้งานได้ดีนะครับ ก็คือว่าสมมุติว่าเราตัดอะคริลิกหรือว่าตัดอะไรเงี้ยเครื่องมันเริ่มตัดไม่เข้านะครับ ทั้งนี้เราต้องทำความสะอาด ตัว reflect กับตัวเลนส์อะไรให้เรียบร้อยครับ เรารู้แล้วว่า ปัจจัย ที่เกี่ยวกับเรื่องแสงไม่ตรงกันเนี่ยเราปรับตั้งให้แล้วนะครับ สมมุติว่าเราปรับตั้งแล้วปัจจัยนี้ตัดทิ้งไปนะครับเราก็เพ่งเล็งไปที่ตัว power นะครับกับตัวหลอด แล้วก็ปรับไฟเหมือนเดิมครับที่เราตัดเนี่ยครับ สมมุติว่า เรากดตัดหรือว่ากด test เนี่ยไอ้ค่าเข็มเนี่ยมันขึ้นมาประมาณ 7 8 9 10 อะไรอย่างเงี้ยแสดงว่า power เรายังทำงานได้นะครับ มันยังทำงานได้ เราก็ลองเร่งไฟขึ้นไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ยปรับไฟขึ้นไป ตัวเข็มก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ power เราอันนี้ไม่เสียแน่ นะครับ power เราทำงานปกติ นี้เราก็ไปเจอตัวปัญหาก็คือหลอด ถ้าเปลี่ยนหลอดก็จะใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเครื่องเรานะครับ มันมี max สูงสุดเท่าไหร่นะครับไอตัวมิลลิแอมตรงนี้นี่ผมจะพามาดูชาร์ตตรงนี้นะครับ ก็เครื่องเราส่วนใหญ่ก็จะมี power นะครับ เครื่อง 40-50 วัตต์ก็จะเป็น power เป็นลักษณะนี้นะครับนะ power นะครับที่ใช้กันอยู่นะครับ นี้เรามาดูค่าตรงนี้นะครับเขาจะเห็นว่า ตัวนี้ครับ Max Output Current นะครับ ตรงเนี้ย DC 15 มิลลิแอมแสดงว่า power ตรงเนี้ย max สุดอะ 100% นะครับ 100% เขาได้เต็มที่เลยอัดสุดๆ และมันได้ที่ 15 มิลลิแอมนะครับ อยู่ที่ 100% มันคือ 15 มิลลิแอมนะครับมันก็จะขึ้นมาถ้าเราปรับไฟสุดสูงสุดเนี่ย มันจะวิ่งประมาณ 15 เนี่ย คือแบบ อันนี้คือค่า max ของเขาแหละ ดันยังไงก็ไม่ไปเกินนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็อาจจะได้ 18 ตัวเนี้ยนะครับ แต่ละตัวมันไม่เท่านะครับ แต่มันใกล้เคียงกันมากครับ เราก็ไปดูที่ตัวที่เขาแปะไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วถ้าเป็นตัวสีดำเนี่ยก็มีบางตัวก็ได้ 20 เห็นไหมครับ output current 20 มิลลิแอมนะครับ ตรงนี้ก็ 22 มันก็จะวิ่งอยู่อย่างเงี้ยครับ 20 22 นะครับ ถ้าเรามิลลิแอมเราเป็นตัว 30ครับ มันก็จะวิ่งเกินลงไปได้นะครับ ถ้าเป็น power พวกนี้ครับ มันจะวิ่งเกิน แต่จริงๆแล้วในกรณีที่ว่า เราทำงานยังไงมันเราไม่ได้ปล่อย 100%แน่ครับ ตรงนี้ครับทีนี้เรารู้แล้วนะครับว่ามันจะวิ่งตามนี้ทีนี้เรื่องการตั้งไฟนะครับถ้าเป็นสไตล์ของผมเนี่ย การตัดอะคริลิกทั่วไปนะครับ เราจะเริ่มที่ 35% นะครับ35% ของกำลังหลอดนะครับ เราจะรู้ได้ยังไง เรามาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างหลอดนะครับ ที่ว่าใช้กันอยู่นะครับ หลอด 45 วัตต์สมมุติหลอด 45 วัตต์ถึง 50 วัตต์เนี่ยนะครับ หลอดความยาว 800 มิลนะครับ 80 เซนเนี่ยเขาจะเขียนว่าเนี่ย ticking นะครับ ตัวเนี้ยครับ 4 บวก 1 MA คือตรงเนี้ยเอาคือช่วงที่ให้หลอดมันทำงานนะครับ ตัวเนี้ย 4-5 มิลลิแอมนี่มันทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ max working current คือว่าสูงสุดและที่หลอดตรงนี้มันรับไหวครับ ก็คือ 15 ถึง 20 มิลลิแอมนะครับตัวนี้นะครับ หลอดถ้ามาตรฐานเขาก็จะมีกำหนดบอกอย่างเงี้ยเราจะรู้นะครับ แต่ว่าหลอดทั่วๆไปมันก็ใกล้เคียงครับประมาณ 15 นะครับ 15 ถึง 20 เนี่ย ทีนี้เป็นหลอด SPT มั่ง หลอดเอาหลอดตัว top มาก็ถ้าเป็นตัว 45 50 วัตต์ตรงนี้ก็ถือว่ายี่ห้อนี้ก็ถือว่าโอเคมากครับ เขาก็จะเขียนไว้เลยครับว่า starting current เนี่ยมันเริ่มทำงานเนี่ยอยู่ที่ 5 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็ max working เลยตรงเนี้ยอยู่ 20 คือถ้าดันไป 22 นี่พังแน่นอนครับ หลอดแป๊บเดียวก็เสียแล้วครับ ทีนี้มันอยู่ที่ 20 เราก็ไม่ใช้งานเกินนี้นะครับผม สมมติว่ามันตัดอยู่ที่เราจะตัดอยู่ที่ 35% นะครับ power หลอดแรงดันหลอดของเราเนี่ยรับได้สูงสุด 20 มิลลิแอมใช่ไหมครับ นะครับ เราก็เอานะครับ 20 นะครับ หาร 100 นะครับผม มันจะได้ 0.2 นะครับ ทีนี้เราจะตัดอยู่ที่ไฟอยู่ที่ 35% นะครับ แล้วก็คูณนะครับ 35% นะครับ อันนี้คือตัดไฟปกตินะครับ 35% นะครับ แล้วก็กดเท่ากับมันได้ 7 นะครับ มันอยู่ที่ 7 มิลลิแอมนะครับ นะครับ ถ้าเราจะตัดที่ 40% อะไรเงี้ยครับ มันอยู่ที่ประมาณ 35-40 นะครับ การตัดปกตินะครับ เราก็เอา 20 นะครับ หาร 100 นะครับ เท่ากับ 0.2 แล้วก็คูณสมมติผมจะใช้ 40% เนี่ย มันอยู่ที่8มิลลิแอมนะครับ เราก็มาตั้งค่าไฟนะครับ ตั้งค่าไฟตรงนี้นะครับ จะตั้งเท่าไหร่ก็ได้ครับ ไล่ไปครับ เราลองตัดดูครับ ให้เข็มมันวิ่งไปที่ 8 นะครับ 8 เนี่ย ก็ถือว่าจะเป็นการตัดที่ 40% นะครับ ของหลอดตรงนี้นะครับ อันนี้คือเรารู้แน่ชัดเลยว่าเราใช้หลอดตรงนี้อยู่ที่ 40% นะครับ ในการตัดไม่ว่าไอ้ค่าไอ้ตรงนี้มันขึ้นมาเท่าไหร่ช่างมันครับ เพราะเรามีตรงนี้แล้วนะครับ ตรงมีตรงนี้ใช้ตรงนี้ในการเราในการควบคุมไฟนะครับ เราใช้ตรงนี้แทนแล้วนะครับในการแบบปรับแรงดันนะครับ เราจะปรับที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราจะใช้ตรงนี้เป็นการแบบเช็คนะครับผมนะครับ ค่าปกติของการตัดเนี่ยมันอยู่ที่ 35-40% นะครับ ถ้าสมมติว่าบางท่านบอกอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าไปตัดแผ่นมิลเดียวเนี่ยมันเราไม่ต้องใช้ถึง 35-40% ก็ได้ จะใช้ก็ได้ครับ เพียงแต่เราเพิ่ม speed นะครับ เพิ่ม speed ในการตัดให้ไวขึ้นนะครับ เราก็ลองตัดให้มันไวหน่อยก็ได้ครับ แผ่นบางๆ มันก็ขาดอยู่แล้วครับ ยังไงก็ขาดนะครับผม แต่กลับกันถ้าเจอแผ่นหนาหน่อยแล้วก็อาจจะเพิ่มไฟก็ได้ หรือว่าเราอาจจะตัด2รอบก็ได้นะครับ มันก็ขาดเหมือนกันนะครับ มันก็ไม่ได้ช้าอะไรมากมายครับ หรือว่าเราจะลด speed ลง มันมีทางเลือกอยู่เยอะนะครับ ในการทำงานนะครับ เพียงแต่ว่าเราควบคุมมันนะครับ ถามว่าเราจะพาไปที่ 60% 70% เนี่ย เราตัดอะไรเนี่ย ได้นะครับ มันใช้งานได้ มันไม่เสียครับหลอดนะครับ เขาทำมาให้เนี่ย เราอย่าเกิน maximum working ของเขาที่ 20 อย่างเงี้ยครับ รับรองหลอดไม่เสียครับ แต่ถ้าเรา max 20 ไปเรื่อยๆครับ ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันก็หมดเร็วครับหลอดมันก็จะไปไวครับ คือหมายถึงว่าเราก็ หลอดเราไปไวนะครับมันก็หมดเร็ว มันก็ใช้ได้อายุการทำงานมันก็น้อยนะครับอันนี้เป็นการคำนวณค่าไฟนะครับคร่าวๆ คือบางคนถามว่าพี่ให้ผมปรับไฟเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมก็บอกไปเลยครับว่า 30% 35 หรือ 40% เราก็มาคำนวณของเรานะครับว่าเราจะใช้เท่าไหร่ครับสูตรมันก็มีง่ายๆนะครับก็แค่เอา 20 นะครับเนี่ย maximum ของ power เรา ของไอ้ตัว power supply เราเนี่ยครับ หรือว่า power หลอดก็ได้นะครับถ้าเราจะกำหนดใช้กำหนดหลอดเป็นเกณฑ์ก็สมมติว่าหลอดมัน 20 ก็หาร 100 นะครับผม ได้ 0.2 แล้วก็เอามาคูณกับเปอร์เซ็นต์ที่เราจะใช้ผมจะใช้ 35% กดเท่ากับ อันนี้ก็ 7 เท่ากับ 7 ก็คือ 7 เราตัดไปเลยเราเซตค่าไฟให้มันได้ 7 นะครับ 7 มิลลิแอมเราจะรู้ทันทีว่ามัน 35% นะครับ ทีนี้ก็เป็นการ ควบคุมแรงดันนะครับ ทีนี้มันก็จะเป๊ะแล้วฮะมันก็จะแม่นยำ เวลาเราทำงานนะครับมันก็จะแม่น นะครับ แล้วก็ power ต่างๆนะครับมันก็ใกล้เคียงกันหมดแล้วครับ ตัวนี้ 22 นะครับ ตัวนี้ 20 นะครับผม ทีนี้เราก็ หมดปัญหานะครับเรื่อง power เสียหรือว่า หลอดเสียเราไม่รู้นะครับสมมุติว่า ตัวเราปรับแรงดันขึ้นไปแล้ว ถึง 5 ถึง 6 แล้วถึง 7 อย่างเงี้ยแต่หลอดมันตัดไม่ไหวแล้วมันไม่มีแสงแสงถ้าไม่มีแสงแบบริบหรี่เลยครับ เนี่ยเรารู้ได้ทันทีเลยครับว่าหลอดมันเสื่อมแล้ว เราก็ได้เวลาเปลี่ยนหลอดเลยครับถ้ายังไม่เปลี่ยนแต่ power มันก็เสียครับมันก็แรงดันมันอัดไปแต่มันก็เสียแต่ในทางกลับกันถ้าเราปรับไฟตรงนี้ครับปรับที่ตัว regulator ตรงนี้ปรับเป็น 5-60 แล้ว แต่เข็มยังขึ้นอยู่ประมาณ 1 2 1 2 เนี่ยไม่ถึง 5 เลยบางที 3 4 อย่างเงี้ยอันเนี้ย power มันไปแล้วนะครับ นี้เราก็ต้องไปหา power มาเปลี่ยนหรือว่าเราจะให้ส่งช่างซ่อม เปลี่ยนพวก ไฟแบกอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับคือ power supply พวกนี้เปลี่ยนทั้งลูกได้ดีสุดครับ เพราะว่ามันบางคนถ้านอกจากว่า power เรายังใหม่อยู่ในเดือน 2 เดือนน่ะ พวกไฟแบกมันเสียแล้วเงี้ยเราก็ค่อยเปลี่ยนครับแต่ว่าถ้า power ใช้มาเป็นปี 2 ปีเงี้ยครับเปลี่ยนใหม่ทั้งลูกดีกว่าครับ เอาคือแล้วงานเรามันก็ไม่ชะงักเปลี่ยนใหม่มามันก็ ข้างในมันใหม่หมดนะครับงานเราก็ไม่ชะงักอีกกว่ามันจะเสียอีกทีมันก็นานนะครับ แต่ถ้า power เรายังใหม่ไม่กี่เดือนพังเนี้ยเราก็ซ่อมได้ครับพวกนี้มันพอซ่อมได้ครับ ทีนี้เราก็เข้าใจแล้วนะครับวิธีการ ปรับไฟหรือว่าปรับให้ตรงกับสเปคของตัว power นะครับ เนี่ยครับ power ตรงเนี้ยครับ ก็แต่ละเครื่องเนี่ยมันก็ไม่เกิน 20 นะครับ ของหลอด 40-50 วัตต์พวกนี้ครับ เต็มที่ก็ 22 อะไรเงี้ยครับ 22 นี่คือแม็กเต็มที่แล้วครับ ทีนี้ก็มาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องหลอดนะครับ หลอดถ้าเป็นหลอดที่มันมีมาตรฐานเนี่ยเขาก็จะ กำหนด ค่ามาให้เลยนะครับ สมมุติว่าหลอด SPT เนี่ย starting current เนี่ย 5 มิลลิแอมป์ลองต่ำกว่า 5 นะครับ มันแทบไม่มีแสงครับ มันจะแบบ แสงมันอ่อนมากครับ แต่ถ้าเลย 5 มาไหร่เขาจะเริ่มมีแสงนะครับ มันจะแสงมันจะแบบลำแสงจะพุ่งตรงแบบ เริ่มเข้มแล้วฮะตรงเนี้ย เพราะว่ามันเป็นสเปคที่เขากำหนดมานะครับ ในการสตาร์ทที่ 5 มิลลิแอมป์แต่ไม่เกิน 20 นะฮะ ทีนี้เราก็รู้นะครับว่า อันนี้มันใช้แบบไหนครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแบบทฤษฎีนิดหน่อยครับ แต่ว่าอันนี้พวกนี้เราควรจะรู้ไว้นะครับว่า เครื่องเราปรับอย่างไรนะครับ เพราะบางทีถ้าเครื่องเรามาทำงานผิดปกติเนี่ย อย่างน้อยเราก็สามารถรู้ได้เลยนะครับว่า อะไรมันเสียเนี่ยครับ ว่าระหว่างหลอดหรือ power อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับ ที่ผมว่าค่อนข้างได้ผลมากๆครับสำหรับเราเป็นผู้ใช้เราไม่ใช่ช่างนะครับ แต่ว่าเราสามารถเช็คได้ดูตัวเองเบื้องต้นอย่างเงี้ย ผมว่า โอเคแล้วครับ แล้วก็ไอตัวมิลลิแอมมิเตอร์เนี่ยมันไม่ได้แพงมากครับ ถ้าสั่ง Lazada มันก็ 8 7 8 90 บาทครับ เรารอมาจากต่างประเทศเงี้ยเราก็รอได้ครับ ถ้าสั่งร้านในไทยก็100 กว่าบาทนะครับเขามีของส่งเลยอย่างเงี้ย คือมันใช้ได้ตลอดครับ พวกนี้มันไม่ค่อยพังครับ คือ เราเอามาต่อแล้วเราก็ หากระดาษกาวสองหน้าอะไรก็ได้เอาสายออกมาแล้วก็แปะไว้บนหลังเครื่องก็ได้ครับ เวลาเครื่องมาทำงานเราก็ดูเลยเวลาตัดอ่ะ เราจะรู้เลยเวลาเครื่องเขาตัดสมมุติว่า เราจะรู้ว่า power เรามีปัญหาว่าแบบมาตัดมาถึงจุดเนี้ยดันตัดไม่ขาด เราก็ลองตัดอีกรอบนึงเลยครับ ถ้าเกิด power เข็มเวลาตัดเข็มจะนิ่งเลยครับ มันจะนิ่งเลยสมมติเราตั้งไว้7มันก็จะนิ่งค้างที่7เลยตัด แต่ถ้าเราก็สังเกตว่าเอ้ยจุดนี้ทำไมมันไม่ขาด มีรอยไม่ขาดบ้าง power อาจจะมีปัญหาบางทีมันจะ drop ลงมาครับ มันจะ drop ลงมาเดี๋ยวมันจะขึ้นไปใหม่ไงครับ อันนี้คือ power เริ่มรวนแล้วฮะ เราอาจจะแก้ปัญหาด้วย เราจะไม่ตัดแบบ หลายๆชิ้นนะครับ เราก็อาจจะตัด สัก 3-4 ชิ้นอย่างเงี้ย เราอาจที่ถ้าเราจะตัดสัก10 ชิ้นอย่างเงี้ย แต่พอชิ้นที่7ที่8 power เรา drop แล้วรู้ว่า power เราไม่ดีแล้ว เราอาจจะตัด 2-3 ครั้งก็ได้แบ่งครั้งละ 3-4 ชิ้นนะครับ แล้วมันก็เป็นการช่วยในกรณีที่ power มันเริ่มมีปัญหาไงครับ พอมันเสียเต็มที่แล้วเนี่ยมันอัดไม่ขึ้นแล้วเราค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ แก้ไขเบื้องต้นนะครับ หรือว่า เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากนะครับ ในคลิปนี้ก็ หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจนะครับ สวัสดีครับ